ถ้าที่บ้านมีพื้นที่ว่าง แนะนำให้ปลูกต้นองุ่นหวาน เพราะมันไม่ต้องสร้างซุ้มให้เลื้อย และไม่ต้องทำค้ำยัน ผลของมันจะขึ้นตรงที่ลำต้นเลย ในประเทศไทยพันธุ์นี้สามารถออกผลได้ 3 ครั้งต่อปี ในพื้นที่หนาวสามารถออกผลได้ 2 ครั้งต่อปี ผลผลิตเยอะมากๆ ผลของมันเปลือกบางน้ำเยอะ และไม่มีเมล็ด
ดังนั้นถ้ามีพื้นที่ว่าง คุณควรปลูกต้นองุ่นหวานไว้สักต้น เพราะมันดูแลง่ายจริงๆ หลังจากได้รับต้นกล้า เพียงแค่ปลูกลงในสวนเล็กๆ หรือกระถาง แล้วรดน้ำให้ชุ่มก็พอ ไม่นานหลังจากนั้น คุณก็จะได้กินองุ่นหวานสดใหม่ รสชาติกรอบหวาน ไม่มีรสเปรี้ยวแม้แต่นิดเดียว เต็มไปด้วยวิตามินสูง สดอร่อยน้ำเยอะ ปลูกครั้งเดียวกินได้ทุกปี ตอนนี้เป็นช่วงทองสำหรับการปลูก ถ้าพลาด2เดือนนี้ ต้องรออีกปีหนึ่งเลย ตอนนี้เราขุดและส่งจากฐานโดยตรง ใครที่ชอบกินองุ่นหวานรีบมาปลูกกันเถอะ ต้นกล้าอยู่ในรถสีเหลืองเล็กๆที่ด้านล่างแล้ว ปลูกในเดือนมกราคมช่วงตรุษจีน
หน้าร้อนนี้ทั้งครอบครัวจะเพลิดเพลิน ถ้าบ้านไหนที่มีสวนเล็กๆ หรือกระถาง ต้องปลูกต้นองุ่นหวานไว้สักต้น มันขายได้ราคาแพงมาก ที่ร้านผลไม้ขายเป็น100 บาทต่อกิโล ฉันแนะนำให้คุณปลูกเอง เพราะปลูกต้นเดียว ไม่กี่เดือนก็จะเต็มต้นแล้ว มันหวานอร่อยชุ่มฉ่ำ ผลใหญ่และแน่น แถมยังมีวิตามินสูงมาก ปลูกต้นเดียว ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดอีกเลย ตอนนี้เป็นฤดูการปลูก เราขุดและส่งจากฐานโดยตรง ใครที่ชอบกินรีบปลูกกันเถอะ ต้นกล้าอยู่ในลิงก์ด้านล่างแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ฐานขุดต้นกล้าเพื่อลงส่งแล้ว ทุกต้นจะส่งพร้อมกับดินเดิมๆจากกระถาง นี่คือต้นองุ่นหวานไม่มีค่าเทียบได้ที่เราปลูกไว้ที่ฐาน มันไม่ต้องปีนเสา และไม่ต้องทำค้ำยัน องุ่นจะโตตรงที่ลำต้น ผลยาวเป็นเกล็ดมีรอยบุ๋มน่ารัก รสหวานหอมอร่อยมาก ต้นเล็กๆข้างๆฉันนี้ก็ปลูกไว้และทาบยอดแล้ว ปลูกปีนี้ปีนี้ออกผลได้เลย
สวัสดีค่ะทุกคน ขอแนะนำพันธุ์ใหม่ล่าสุดจากฐานของเรา องุ่นหวานพันธุ์ เป็นพันธุ์ยุโรปเอเชีย ออกผลได้2ครั้งต่อปี ไม่ต้องปีนไม่ต้องทำค้ำยัน มันสามารถออกผลเองได้ เติบโตเร็วดูแลง่าย หลังจากสุกแล้ว ผลจะเป็นสีดำน้ำเงิน ถ้าบ้านไหนคนไม่เยอะ แนะนำว่าอย่าปลูกเยอะ เพราะกลัวว่าจะกินไม่หมด องุ่นผลใหญ่เต็มและแน่น รสกรอบหวาน ไม่มีรสเปรี้ยวแม้แต่นิดเดียว เต็มไปด้วยวิตามินสูง สดอร่อยน้ำเยอะ และที่สำคัญคือมันปลูกง่ายมาก หลังจากได้รับต้นกล้า เพียงแค่ปลูกลงในสวนเล็กๆ หรือกระถาง แล้วรดน้ำให้ชุ่ม